น้องแนนอ่ะชอบ
ก็จริงๆประทับใจทุกตัวเลยประทับใจทุกตัวจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าทุกตัวใช้แล้วดีขึ้นหมด
นะ ปากหวานอีกคุณครู
จริงๆจริงๆรู้สึกนะจริงๆก็แนะนำชาวบ้านชาวเมืองไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวปีใหม่ว่าจะเดี๋ยวจะสั่งซื้อให้คุณแม่ด้วย
<laughs> โอเค จ้ะ อ่ะ ครับ
แต่ว่าที่ชอบมากเอาแบบ จริงๆชอบทุกตัวเนอะ <laughs> ให้เลือกที่ลำบากอยากเก็บไว้หลายๆคน
หลายใจฮะ หลายใจ
เอาเพิ่งรู้เหรอคะ <laughs> ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเอาตัวที่เป็นที่สุดเลยก็คือตัวแรกก็จะเป็นโพเลนพับ
ครับ
ชอบเพราะว่าด้วยอาชีพที่ไปสอนเด็กเนี่ยทุกคนเคยเห็นใช่ไหมคะคุณครูก็แบบนั่งหน้าตึงๆอยู่ที่โต๊ะใช่ไหมแล้วพอก็เห็นคุณครูเดินทำหน้าตึงๆคุณครูก็จะหน้ามันๆเยิ้มๆนั่นแหละคือไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ทุกครูทุกคนน่ะรักสวยรักงามแต่ไม่อำนวยเลยเพราะว่าสอนเด็กเสร็จต้องไปทำงานให้โรงเรียนนู่นนี่ หน้าเหี่ยกันทุกคน <laughs> ไม่ใช่แต่ว่าพอมาใช้โพเลนพับเนี่ยคือตอนทาไปเนื้อมันจะบางเบามากแล้วก็ไม่มันบางเบาไม่มันแล้วก็เนียนอยู่ในทั้งวันคือต่อจากนี้คือเราไม่ต้องสนใจหนังหน้าตัวเองแล้วไปสอนเด็กก็มั่นใจว่าหน้าเราไม่แย่แน่นอนไม่ยับไม่แย่
อืม อ่า โอเค อ่ะโพเลนอ่ะอันอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งลังเล <laughs> ชอบจริงๆว่าชอบทุกตัว อีกตัวหนึ่งก็เป็นมิ้วกี้มาร์กแล้วกันเพราะว่าพอทาไปปุ๊บ นี่มัน <laughs> เป็นเหมือนผิวหนังได้เห็นสภาพสีผิวจริงๆของเราอะค่ะ ได้เห็นสภาพว่าเรายังขาวได้อีกไงใช่ไหมคะทุกคนเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังขาวได้อีกเรามีกำลังใจเราต้องบำรุงผู้หญิงอย่าหยุดสวยหยุดสวยเดี๋ยวผู้ชายสวยกว่าเรา
อ่า
<laughs> ใช่ไหม
นั่นไงโอเค
ค่ะเด็กๆก็เลยช่วงนี้เด็กๆจากที่แบบว่าเขา ก็บอกว่าอาจารย์แบบอะไรนะผิวขาว
สวยอยู่แล้วสวยอีก
ไม่ใช่เด็กก็จะบอกอาจารย์ขาวขึ้นชอบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเอาปรบมือให้น้องแนนหน่อยคุณครูแนน